ลงไปก็หนาวจ้ะไปได้แป๊บเดียวแล่นขึ้นมาคือเก่า แต่ว่าวิวงามงามเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวอัน หน้าร้อนสิลงไปตำบักหุ่งลงไปย่างอันนั่นอยู่หันอยู่อันพุ่นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยพากัน
น่าจะเดือนห้าเดือนหกนั่นแหละ
โซกันว่าสิเอาจั่งใด เอามาคืออัน
เดือนห้าเดือนหก
เฒ่าไปนำซุมื้อซุมื้อเนาะ เฮาละปลงเลยเด้กับชีวิตกับมันมาอยู่เมืองนอก
บ่นอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ไปคอมเมนต์อีก
บ่นอีกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนะจะเอาจั่งใดเลย
บ่แอดทอกกระเบา
มือวันว่างๆเนาะจ้ะเนาะวันว่างๆก็อยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ
เฮาต้องเว้าภาษาสเวนเดี๋ยวเขาสิบ่ฮู้ สเวนนำ
เอาไปเว้าไปทำงานกับฝรั่งเนาะ อันเฮาว่าเฮาเว้าชัดอยู่เดะจ้ะแต่ว่าเขาฟังเขาเจ้าฟังเขาเจ้า ว่าเฮาเว้าบ่ชัด
เขาเอาให้เราพูดเป๊ะเป๊ะ
ลิ้นมัน อืมแต่ว่าเขาก็รู้เรื่องอยู่เดะ โอ๊ยแต่มาใหม่ๆแต่กี้ไปขึ้นรถบัสนั่นน่ะ
ประเทศนี้เขาต้องการให้เราพูดเป๊ะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปขึ้นรถบัสอัน อันบัตรรถบัสเบิดเบิดแม่นบ่จ้ะซื้อรถบัสเป็นเดือนแม่นบ่ ซื้อรถบัสเป็นเดือนบัดทีนี้อั่น บัตรรถบัสก็เลยเบิด อันเบิดแล้วเขาก็เลยอั่นเขาเลยว่าอั่น เธอขี่ไปโลดเขาสิให้ซื้อต่อใหม่หั้นนะบัตรรถบัสซื้อเป็นเดือนมันเบิดเขาสิให้ต่อใหม่เราฟังเขาบ่รู้เรื่อง อันย่างลงรถบัสจ้ะว่ามันเขาไล่ว่ามันเขาไล่ลงรถ โอ้ยอยากหัวไหลย่างลงรถบัส ย่างลงเบิดบัดทีนี้โซเฟอร์เขาบอกว่าอันขึ้นมาเขาควักมือควักมือจั่งสิจั่งค่อยขึ้นมา
ดีเด้เธอเจอคนดี
เออ เขาไล่ลงรถอันว่ามันเขาไล่ลงรถอันเข้าใจผิดนั่นน่ะ อันบัดทีนี้อันอันฟังบ่รู้เรื่องอันภาษาบ่ทันได้ดอกบัดทีนี้ขี่รถบัสมามาแต่โรงเรียนแหมจ้ะ อันป้ายจักว่าเขาเว้าอิหยังบัดนี้ป้ายรถบัสโรงบาลเจ้าของก็บ่รู้จัก <laughs> โอ้ยป้ายรถบัสบัดทีนี้ห่าลางเที่ยอั่นบัดนี้โทรโทรแฟนมารับ โทรแฟนมารับว่าอั่นเธออยู่ไสแฟนว่าฉันบ่รู้ว่าฉันอยู่ไสว่าซั่นว่า
นั่นเขาจะไปรับจังได
บัด <laughs> อันบัดทีนี้เราก็เลยตั้งอัน จี พี เอส ให้ อันแต่พู้นมาแล้วตั้ง จี พี เอส ให้เราแต่เราลงรถไฟผิดเออรถอันนั้นบัสผิดน่ะเราตั้งไปว่าเราเออเราอยู่จุดใดเอออยู่จุดใดจุดใดแต่พู้นมาล่ะ
เธอตอบไม่ได้บอกไม่ได้อืม
ได้มี จี พี เอส จ้ะ
ดีเด้ผัวเธอหัวไวหน่อยถ้าโง่เหมือนพ่อใหญ่ฉันนะโห
โอ้ยอย่าว่าเถาะแก คนละอย่างดีคนละอย่างนะจ้ะบ่มีผู้ใดอันนั้นดอก
พุทธเฒ่าเนาะ
อืม ดีคนละอย่างอันนั้นคนละอย่าง
โอ๊ยของฉันบ่ได้หรอกกูปิดก่อนนะกูรำคาญ กูเบิ่งไล่กูปวดหัว
เฮ็ด อืม
กูปวดตาแล้ว
ผู้เฒ่าเล่นโทรศัพท์เนาะจ้ะ
ก็ย้อน
ว่าเฒ่าก็บ่เฒ่าปานใดนะผู้เขาเจ้าเฒ่ากว่านี้เขาเจ้าก็ตาดีกว่านี้อยู่นะ นั่นก็ได้
โอ้ภูมิต่อต้านกันบ่คือกันนะสู
โอ
สามสิ้มีคนฉลาดคนโง่บ่
ยบ่ แม่นบ่ อันพูดแล้วเออแม่นอยู่เนาะมีสลัดผู้โง่
อืม ก็คือคนจนคนรวยนั่นแหละ
เอาอีกแล้วโง่มาคนจนคนรวยอีกแล้ว
อืม คนจนคนรวยอันนี้ก็ผู้โง่ผู้ฉลาด
เดินโดนกับฝรั่งเมียฝรั่งทุกข์อีกแล้ว <laughs> นี่บ่หมดเรื่องนี้หรอก
อันนี้ก็เธอว่าอ่ะ ก็เท่าว่าเท่าอ่ะมันสันมันสิมีคนโง่คนฉลาดอยู่บ่
อืม
ก็คือคนจนคนรวยนั่นแหละก็คือกันนั่นแหละ
นี่ไปใช้ยายท้องกับวนมาเมียฝรั่งอัน แล้วจะมีตาไม้ด่าไม้อีก
บ่บ่
เอาเว้าความจริงเว้าความจริงเนาะบ่แม่นเฮาก็เว้าไป
ก็เธอถามมาเนาะ อุ้ย
มันบ่แม่นแบบที่ว่า
ฉันยกแขน สามสิบแปดองศาเลย
เออ มันก็บ่อันคือเฮาคิดไว้หั้นนะเฮาก็เลยว่า อันนั้นเนาะจ้ะเฮาก็บ่ได้ว่าดอกบ่ได้ว่ารวยว่าทุกข์ดอก ก็ว่าอัน ลางเที่ยก็ผู้ใดตั้งความหวังคัก อันหมู่น้องอันหมู่แชตมาน่ะเฮ้ยซุมบ่หมู่แชตมาน่ะ หาฝรั่งให้เฮาแหน่เด้อเพิ่นว่า เออ หาฝรั่งให้เฮาแหน่เด้อว่าซั่นว่า พอเฮาได้ปลดหนี้ปลดสินว่าซั่นว่านะ หมู่เป็นหนี้ไว้หลายเพิ่นก็ไปเสี่ยวฝรั่งไปปลดหนี้ปลดสิน
ของจังสีหาให้กันบ่ได้ดอก
มันบ่แม่น อัน โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ
แล้วแต่ดวง
อืมแล้วแต่ดวง
หาให้กันบ่ได้ดอกอีหลี
อันฝรั่งซุมื้อนี่หัวดีเด้จ้ะหัวดีเด้
ฝรั่งมันก็ว่างเกาะคนไทยคือกัน
เด้ยบังกัวตัว อันเฮาได้ยินเขามาเว้ากันอยู่บ้านเฮาเนาะ
อืม
มาแต่เมืองไทยนั่นน่ะ อันเล่นสาวจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะบ่เว้าเรื่องเล่นสาวเพิ่นเว้าเรื่องเล่นสาวนะ อันมีอาชีพนั่นมีอาชีพนี่พุ่นเด้จ้า ฝรั่งก็หาเมียคู่เมียนั่นพุ่นเด้ทุกมื้อเนี่ย
ต่างคนต่างหลอกกันเด้อค่ะ
เออเออ มันบ่แม่นปานใดอัน มันฝรั่งทุกมื้อนี่หัวแข็งแล้วจ้ะหัวแข็งแล้วหยิกบ่เข้าแล้วจ้ะซุมื้อนี้
มันหู
<laughs> มีแต่มันสิอ่านกินคนไทยเนาะจ้ะ
เพราะว่าคนไทยแอนยังว่าหน่อยเนาะว่าก็ว่าไปเนาะ
เออ ว่าแต่ว่า
ปลามันเน่าตัวหนึ่งมันก็เน่าหมด
อืม
คนไทยไปหลอก เขาเยอะไง
เออ
แต่ทีนี้เขาเอาคืน
ซุมแต่กี้
แต่สมัยแต่ก่อนแต่ทีนี้ไอ้คนดีๆก็มาเจอคนชั่วๆ
อืม
<laughs> มันสลับกัน
รุ่นผัวพวกยายโสนี่รุ่นแฟนพวกยายโสนี่หัวแข็งเบิดแล้วจ้าหยิกบ่เข้าดอกซุมนี่
ว่าแต่ผัวฉันยังบ่ทันเขาคนเด้อผัวฉันนะ
<laughs> หยิกบ่เข้าแล้วหัวดีเบิดแล้วจ้าหัวดีเบิดแล้วซุมนี่เบิ่งเหตุเบิ่งผลพร้อม ว่าเฮาสิใช้อิหยังจ่ายอิหยังแบบที่ว่า ฟังแต่ว่าหัวดีหยิกบ่เข้าโลดจะวาดภาพไปโลด <laughs> มันบ่ได้ จกเงินเฟ้อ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 คือสมัยแต่กี้เด้จ้า เฮาได้ยินเขาเว้ากันนะพากันมาเบิ่งบอลมาเบิ่งบอลอยู่เรือนเฮาน่ะ อันซุมหมู่หมู่ผัวเฮาเด้อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เขาสิมาแตกตึมๆมาแต่ไทยแม่นบ่
มาอยู่นี่นะ โอ้ย เขาเว้าเฮาเรื่องเฮาเด้อเรื่องคนไทยเด้อค่ะ
เออเลี้ยงคนไทยบัดทีนี้ ผู้ลางคนน่ะไปพักอยู่ฟิลิปปินส์ก่อน
อืม
แต่สิเสียเฮาบ่
อืม
พักอยู่ฟิลิปปินส์สิบมื้อ แล้วค่อยไปพักอยู่เมืองไทยอีกต่อไปอีกมึงดูมันครบมันครบมันสิครบคนฟิลิปปินส์นำคิดว่าในใจนะ
แล้วก็ลาว อืมทั้งคนฟิลิปปินส์ทั้งลาว
ทั้งคนไทยเอ้ยทั้งคนไทยคนลาว
แล้วมันก็มาลาวมันมีอยู่เดี๋ยวนี้ฉันจะบอกให้มีฟิลิปปินส์มีลาว
เอ อ เออ
แล้วมันก็มาที่ลาวแล้วมันก็เขมร
เออ มันสิไปพักหม้องละสิบมื้อหม้องละอันนั้นเฮาจึงว่าป๊าดซุมห่านี่มันหัวดีคักปานนี้
เดี๋ยวนี้ อืม
แบบซุมนี้เขาบ่อยากมีครอบครัวนะ ก็จั่งซี้เราก็บ่อยากแนะนำให้หมู่เราเดะล่ะมันก็เป็นจั่งใดล่ะเออมันก็สิเสียเราเนาะ
ว่า ฉันญาติฉันนะลูกลูกอาฉันแหละมันอยากได้ฉันบอกโอ้
เออลูกหลานเราก็เออเราบ่ได้เรา
ของจังสีห้ามบ่รับปากอะอีหลี
ย้านบ่พ้อบ่ได้ดีเนาะแต่แต่หมู่เราเราก็บ่ได้ดี
ไม่ใช่ เราหาให้เขา
เว้าแรงเพิ่นบ่ได้ยิน
ไม่รวยเขาก็โทษโทษเฮาอีก
อืม
ของจังสีดวงใครดวงมัน
แต่ผัวแต่ผัวของเราก็ยังขับรถสิบล้อเนาะเราสิไปหาจั่งใด
เรายังไม่ได้ผัวรวยเลย
<laughs>
กูก็อยากได้ผัวรวยแท้ ได้ใช้เงินวันละแสนคนอื่นเขาได้ใช้เงินวันละล้านเงินละ
หาอั่นผู้ดีๆให้แหน่เด้อจ้าหาเพิ่นว่าเพิ่นว่าหั้นน่ะหาคนดีๆมองมองคนดีๆให้แหน่ว่าซั่นว่าหั้นน่ะอืมสิไปหาในหลืบใดเนาะบัดนี้
เจ้าของยังเอาตัวบ่รอด
<laughs> แต่แต่อยู่นี่ยังเลยไปเก็บเห็ดขายอยู่จ้า <laughs> จะตักบักแบขายอยู่จ้า
พูดเรื่องเก็บเห็ดนะฉันมาใหม่ๆปีใหม่ๆฉันไปเก็บเห็ด
อยากมาเก็บเห็ดขายก็มาติแหละติ
อืม บอผัวเฮาว่าจังไดเธอหูบอ
อืม
เก็บเห็ดเก็บบูเบ
เออ
ผัวฉันว่า ช่วงนั้นกิโลละห้าสิบห้าหรือหกสิบ
อืม
เห็ดดำนะ
อืม
ผัวฉันโอ้ยอย่าไปเก็บเถอะ
เออ
มันเศษเงิน
เออ
ก็นึกในใจเศษเงินของมึงนะเงินของกู <laughs> หลายสำหรับกู
<laughs> ฟังกันเลยพี่น้อง
ก็หลายสำหรับเฮาอีหลี
แม่นมึง
เฮาไปเก็บมือหนึ่ง
แม่นอยู่แล้วเศษเงินมึงแต่ว่าเงินกูนี่มันหลายเด้ติ
เฮามาเก็บมาได้มือหนึ่งเฮาก็ไปขายได้แล้ว
อืม
สี่ร้อยห้าร้อยสองร้อยเฮาก็ดีใจเติบ
เออแม่นล่ะเนาะเงินเฮาเนาะ
อ่ะ สองร้อยอยู่นี่ก็ตีสักแปดร้อยเงินไทยอยู่แล้วแม่นบ่เฮาก็ตีตีไปหอดเงินไทยเฮาโอ้กูได้ห้าร้อย
เออ อืม
ตีเป็น เงินไทยก็เท่าใดแล้ว
อ่ะตัวรู้จักพี่บัวบ่พี่บัวที่อันเราไปเข้าโรงเรียนเฮาตะกี้น่ะ
เป็นหยังสิบ่ฮู้จักก็อยู่แถวๆฉันนี่แหละ
เออ เออแล้วว่าที่นี่อันระวังสิ น้องไปเก็บเห็ดดำขายบ่ว่าซั่น เอาเขาคือว่ามันลงแท้พี่อันเลยวางเฮาเลยวางสิเห็ดดำโลละสิบห้าคนตั้งแต่กี้เห็ดดำมันหลายแม่นบ่มันบ่ได้ล้างได้หยังได้แค่ตัดตัดตัดไปขายโลด
อืม
เราเลยว่าน้องตัวคิดเบิ่งดีๆเด้อ โลละสิบห้าคนนี่คันมื้อหนึงตัวโตตัวได้สิบโลยี่สิบโล
อืมก็หลาย
มันเป็นตีเป็นเงินไทยเท่าใดระวังสิ
อืม อืมอีหลีสมัยแต่ก่อนอ่ะอีหลี
แม่นความเล่าแม่นความเล่า ป๊าดมันแม่นอีหลีแม่นความเล่า
ก็ฉันมาพร้อมกันกับอีจูนมาก่อนกับอีจูนอะไรฮู้จักกับยายบัวยายบัวก็จะ
อืม
ไปอยู่ร้านนวดกับร้านอีแคทไง
เออ
แต่ยายบัวนี่เขาก็เป็นคนจังหวัดเดียวกันกับฉันแหละแต่คนละอำเภอ
เออ เออแล้วดูแล้วขยันเด้พี่บัวนะ
อืม
เออแล้วขยัน
เพิ่นก็ไปนวดซุมื้อเลย
เออบัดที่เนียน
เพิ่นรู้จักคนหลายเพิ่นอยู่นี่โดนแล้วเนาะ
เออแล้วบัดที่เนียน เราเลิกโรงเรียนมาจังซี่เราก็ไปเก็บแล้วว่าตัวคิดเบิ่งดีๆเด้อน้องเอ้ย
อืม
สมมุติว่าโลสิบห้าคนสองโลก็สามสิบคนสามสิบคนหนึ่งก็เป็นเงินไทยนี่ร้อยหนึ่งเลยได้จ้ะ
อืม
เฮ็ดสองโลก็เป็นเงินร้อยหนึ่งร้อยกว่าแล้วเนาะ
ตีซะง่ายๆเงินหนึ่งร้อยอยู่นี่ร้อยโคนก็ตีเป็นเงินไทยห้าร้อยละ
เออ เออเดี๋ยวนี้มันสิได้อยู่สามร้อยกว่าสี่ร้อยสามร้อยอืม
อืมเดี๋ยวนี้เงินถูก สามร้อยเดี๋ยวนี้เงินมัน ซ้ำกัน
มันเป็นแต่เฮ็ดได้จะเฮ็ดอีหยังก็ฟังแต่ว่าเขาว่าเก็บขวดขายเก็บขวดอีหยังนี่ซุมเขาเจ้าอะเก็บสะสมไว้เขาเจ้าก็เฮ็ดอีหลีมีอีหลีได้จ้ะอย่าไปดูถูกเงินเด้อจ้ะ อย่าไปดูถูก
ก็นั่นแหละก็ถึงบอกว่าเพิ่นก็ให้เนาะเพิ่นก็บ่แต่เพิ่นให้เพิ่นก็พาไปเก็บเด้ <laughs> ขับรถก็ไปนั่งมัดมือเฮาก็ไปเก็บ
อืม เออ ผัวเฮา
แต่
เฮาสิบอกผัวเฮา บ่คือผู้อื่น คันเฮาว่าพาไปเก็บเห็ดแหน่ว่าซั่นน่ะอันผัวเฮามันติดบอลแม่นบ่ติดบอลติดไอซ์ฮอกกี้ติดกีฬา อันเฮาไปกับผัวเฮาเนี่ยมันเฮาไปบ่ได้ดีดอกผัวเฮาน่ะมันตั้งนาฬิกาให้เฮาไปเก็บสองชั่วโมงเด้อนั่งถ่ายในรถล่ะ บ่แม่น อันสองชั่วโมงอันฟุตบอลสิเตะอันฟุตบอลสิเตะบอล
สั่งๆจังซี่ปานเฮาแล่นไล่
เอ อมึงเสกกูเรียนนั่นไปหาเก็บแบบใดสองชั่วโมงอ่ะเอากูสิตั้งเวลาไปเก็บแบบใดเก็บเห็ดบัดนี้เอา
อืม ปานเฮาแล่นตามควายหายบ่ <laughs> ไล่ตามควาย
กู กูกูบ่มีความสุขหรอกมึงสิมาตั้งให้กูสองชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึงไปหาเก็บเห็ดซั่นดอกว่า
อืม คันเป็นเฮาเซโนเลย
โอ้ยผัวเฮาเป็นซั่น
แต่ผิดกับพ่อใหญ่ฉันนะเพิ่นว่าอยู่
อืม
แต่ ขอให้เฮาบอกว่าไปเพิ่นไปอยู่หมดหมดมือเพิ่นอยู่ได้
เดี๋ยวโว้ยอันนี้
เพิ่นมีหยังปากกาอันหนึ่งหนังสือพิมพ์อันหนึ่ง
โอ
แล้วเพิ่นก็เปิดเพลง้ นั่งฟัง เราก็เตรียมของขนมขบเคี้ยวไปให้แกกาแฟแล้วก็เตรียมไปหมด
บ่ได้บ่ได้อันนี้ติดกีฬาติดกีฬาหลาย
ที่ฉันอยู่กับแกได้ก็เพราะอย่างนี้แหละ
อืมอืม
แกไม่เรื่องมากไม่งี่เง่าขอให้มึงบอกแต่แกบอกก็จริงอยู่แกไม่อยากให้เราไปเก็บบูแบแกบอก
อืม อืม
เศษเงินของแกมันเงินมันน้อยแกว่างี้
อืมอืม
ก็มานึกในใจเห็นบอก มีอยู่ปีหนึ่งเรามาเก็บได้เราได้ โอ้ยหมื่นหมื่นกว่านั่นน่ะ
อืม
เห็นไหมบางคนเขามาเก็บโดยตรงก็ได้เงินเป็นแสน
ได้เขาเจ้าได้อีหลีเนาะ
อืม นั่นเขามาเก็บโดยตรงเนาะก็ยายบัวแกเขาก็ได้ทีละเป็นแสน
อืม ปีกายนี่เฮาเห็นน่ะฝรั่งฝรั่งก็เก็บเห็ดขายเฮ้ยทุกมื้อนี่
อืม เอออีหลีปีที่แล้วนะทั้งฝรั่ง
ตักตักฮอดแบตักฮอดหยังขายน่ะฝรั่งเทิงผัวกับเมีย
ฝรั่งที่เขาเกษียณอายุแล้วไง
บ่ซุมหนึ่งคู่หนึ่งเป็นวัยรุ่นแต่เฮาเห็นน่ะเออ
บอก
อันซุมซุมเกษียณน่ะเขาเจ้าก็บ่เขาเจ้าไปขายไปขายมาให้ไอ้นั่น
เก็บไปกินเปล่า อืมอืมเขาเห็นอยู่ ไปขายให้นั่น
ซุมเขาเจ้าเกษียณเนาะปกติเขาเจ้าก็ไปย่างมันม่วนมันนั่นออกกำลัง
อืม อืม เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเขาลดเงินเกษียณของผู้สูงอายุไง
อืม
ทีนี้ บางคนดีกว่าเห็นบางคนก็ไปหาเก็บกระป๋องขายกว่าจะได้
เขาเจ้าไป เขาไปม่วนเขาเจ้าไปม่วนซื่อๆนี่ล่ะเฮาว่า
อืม แต่นั่นเขาไปเก็บแต่เสียอย่างเดียวปีนี้ยุงมันเยอะ แต่ฝรั่งก็ยังไปเก็บขายก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆไง
เออสิไปอยู่อยู่เฮ็ดหันใจถิ่มอิหยัง
อืม
มันออกมาก็เจ็บไปโลดแล้วแต่ภาษาบ่ได้รดน้ำเนาะเห็ดมันขึ้นมาเอง
อย่าว่าแต่ฝรั่งเด้อฉันก็ไม่เคยขายหรอกฉันเพิ่งมาขายปีนี้แหละฉันมาขาย
อืม
ปลายปลายปีปลายปลายเดือนแล้ว
โอ้ยให้มันมีก็
ที่เขาก็เริ่มเก็บ
ไปเก็บขายแหล้วบ่ได้ง้อเด้เรา
ไม่งวดก่อนที่เรา
มีโอกาส
ก็อย่างที่เราเล่าให้เธอฟังนี่แหละ
อืมนั่นล่ะ เออๆไอ้ก็สร้างมันเถาะเออ
พอมางวด อืม พองวดปีที่แล้ว
อืม
คนที่เรารู้จักซื้อไงเขาซื้อเขาไม่เรื่องมากไง
อืม อืม ไปกับหมู่นี่เก็บสบายใจไปกับผัวนี่ผัวตั้งเวลาให้แล่นตำรถ
โอ้ยนั่นเสียดายเนาะแต่แกขับรถไม่ได้แล้วถ้าแกขับรถมึง
อืม อืม อืม
ฉันไปกับอีจูน
เอาแล้วถามเฮาอยู่ด้วยว่า อันปีปีที่แล้วน่ะแล้วว่ามีหมู่ไปเก็บบ่คันมีหมู่ไปเก็บน่ะเราสิเราสิขับรถไปถิ่มหมู่เฮาไว้ในป่า เราสิเข้ามาในบ้านยามมื้อแลงเราสิไปรับเอา
อืม
แต่ว่าคันเฮาไปเก็บคนเดียวแล้วเฮาเข้าเราเฮาเข้าป่าผู้เดียวน่ะเราบ่ให้ไปเราบอกจั่งซี้
อืม อืม
เราว่าเราเป็นห่วง
อืมโอ้ย ฉัน
อืม
ฉันไปเก็บแล้วเลาะทางฉันเป็นคนกลัวป่าฉันแกก็จอดรถฉันก็เก็บเลาะเลาะรถนั่นแหละฉันไม่กล้าเข้าป่าเลย
อืม เฮาก็บ่กล้าเข้าเลิกไปผู้เดียวเฮาก็ย้าน
หนึ่งคือฉันสายตาไม่ดีด้วย
สัตว์ป่าหลาย อืม
ไม่ฉันเป็นคนกลัวป่า
อืมโอ้โฮป่าบ้านนี่หลงเด้อแต่ฝรั่งก็หลงเด้อเป็นตาย้านเด้อป่าบ้านนี่บ่เป็นตาเข้าไปลึกเด้อ
อืม อืม โอ้ขนาดบ้านเฮาก็ยังหลงเลยเธอ
อุ๊ยไปกับพี่ดานี่เนาะย่างลุบๆๆๆๆเห็ดน่ะเห็นเห็ดเท่าใดแฮ่ง ย่างเข้าไปเร็วพร้อมเด้พี่ดาไปเก็บเห็ด
เฮาไปนำบ่ได้ดอกจังซั่น
โอ๊ย
นะอีหลี
แต่ซั้นตัวก็ต้องเก็บอยู่ตรงหนทาง
เฮาบ่ไปเลยล่ะเฮาไปแค่เทื่อเดียวขนาดแหละ
เออเฮานี่ขนาดเฮาไปกับเลาดู๋ๆนี่เฮา เฮาไปเก็บแต่ข้างหนทางแล้วเดะเฮาเฮาย้าน
อืม
เฮาก็บ่กล้าไป
อืม
โอ๊ยพี่ดานี่ไปแบบว่าไป
พูดง่ายๆคือเราเป็นคนกลัวป่า
อืม
เราเป็นคนกลัวป่าเราจะไม่ ไม่นี่จังงั้นฉันไปด้วยไม่ได้หรอก
อืม
จะไปแค่ครั้งเดียว ก็อยู่แถวๆฉันก็ยาย ยายจันยายอะไร ฉันไปแกครั้งหนึ่งขนาดแก่ๆแล้วนะฉันก็ไปแค่ครั้งเดียว ฉันจะไปของฉันคนเดียวนั่นแหละโสเพราะว่าฉันไปฉันเก็บแต่เลาะๆบ้าน
ผู้ลางคนนั่น <coughs> อัน ผู้ลางคนนั่นผู้เพิ่นมาอยู่โดนแล้วเนาะจ้ะเนาะคนไทยเนาะ เพิ่นปลดเกษียณแล้วเพิ่นก็หาเก็บเห็ดเก็บหยังเล่นอยู่นี่เด้จ้ะเพิ่นก็บ่กลับบ้านเด้ เพิ่นก็กลับอยู่กลับหกเดือน แต่ว่าอั่นหน้าหน้าร้อนมาจั่งซี้เขาเจ้าก็มาเก็บเห็ดเก็บหยังเล่นอยู่นี่นะ เฮาก็ว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นเดะเฮ้ย
อืมเฮาคือกัน
เฮาคิดในใจเนาะ เฮามาหาหน้าร้อนเฮาเป็นตามาเก็บเห็ดเก็บหยัง
ไม่ แกเห็นไหมพี่ไทยอ่ะ เขาอยู่เมืองไทยหกเดือน มาอยู่นี่หกเดือนพอถึง
อืม
เดือนเดือนเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนแปดแกก็เริ่มมาละ
อืม
แกมาอยู่เก็บเห็ด
เออเก็บเห็ดแล้วก็อากาศมันก็ดีเนาะ
เก็บเห็ดเก็บบูแบเก็บเสร็จเขาก็กลับ
เออ ไปฮอดก็ไปใช้เงินติล่ะแม่นบ่
อืม
เฮ็ดจั่งซั้นล่ะชีวิต happy แล้ว
เพิ่งมาโคโควิดนี่แหละแกไม่ได้มา
อืม ป้าจันเลาก็เฒ่าแล้วเดะเนาะเลาก็มาเก็บเลย
อืมขนาดแก่ๆแล้วนะแกก็ยังไปแต่ผัวแกก็ขับรถไปนั่งเฝ้าถ้าเหมือนพ่อใหญ่ฉันนั่นแหละ แต่แกไม่เข้านะแกก็นั่งอยู่ที่รถนั่นแหละ
อืม
แต่ยายจันนะแกก็เจ็ดสิบแล้ว
เอาละจ้าคลิปนี้มานั่งโซกันเนาะจ้ะเนาะ
ยายต้อยนั้นแกก็หกสิบกว่าแล้วมั้ง
<laughs> มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า